หลายคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยินนะครับว่า ผู้ผลิตสายเนี่ยแนะนำให้ใช้สายของตัวเองเนี่ยใน system เนี่ย เป็นยี่ห้อเดียวกันทั้งเซตนะครับ ถามว่าถ้าเราจะใช้ ต่างแบรนด์ต่างยี่ห้อเนี่ยมันก็ไม่ผิดนะฮะ แต่ว่าการใช้สายแบรนด์เดียวเนี่ยมันก็มีข้อดีในตัวมันเองเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่ามันมีข้อดียังไงนะครับ ผู้ผลิตสายแต่ละรายเนี่ยเขาก็มีแนวคิดในการออกแบบที่แตกต่างกันนะครับ รวมถึง ตัววัสดุที่เอามาใช้ แล้วก็คอเทคโนโลยี ในการ ออกแบบสายนั้นๆนะฮะ ดังนั้นเนี่ย สายของแต่ละแบรนด์เนี่ยมันก็จะมีบุคลิกเสียงเฉพาะตัวเนี่ย ที่เป็นเอกลักษณ์แตกต่างกันนะครับ เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่า ถ้าเกิดเราเอาสาย A มาใช้งานกับสาย B หรือสาย C ซึ่งเป็นต่างยี่ห้อกันเนี่ย มันจะมีความเข้ากันได้มากน้อยแค่ไหน ตรงนี้เราไม่สามารถวัดออกมาเป็นตัวเลขได้นะครับ สิ่งที่เราจะรู้ได้ก็มีแค่ การฟังด้วยหู แล้วก็ประสบการณ์ของ คนเล่นแต่ละคนนะฮะ ซึ่งถามว่าแล้วมันถูกต้องแค่ไหน อันนี้ก็พูดยาก เพราะว่า มันเป็นเรื่องของ รสนิยมความรู้ แล้วก็ ประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ ทักษะการแยกแยะของแต่ละคน ซึ่งถ้าเราจะหามาตรฐานมาวัดเนี่ย มันก็ค่อนข้างยาก คือเรียกว่าการที่เราจะเอาสายต่างแบรนด์เนี่ยมาผสมกันแล้วเกิดเป็นความลงตัวหรือพอดีได้เนี่ย มันจะมีโอกาสที่น้อยมาก หรือเรียกง่ายๆว่าบางทีมันก็ต้องเป็นอาศัยความฟลุกนะครับ สมมุติว่า เราเอาสายต่างแบรนด์มาใช้เนี่ย แล้วเราฟังเสียงจาก system เนี่ย ปรากฏว่าเสียงมันบาง หรือว่ามี speed ที่มันเฉื่อยเกินไปเนี่ย คุณอาจจะไปโทษที่ตัวลำโพง หรือว่า อุปกรณ์อื่นใน system ทั้งที่ปัญหาจริงๆเนี่ย มันอาจจะเกิดจากการ mismatch ของสายก็ได้นะครับ ความไม่เข้ากันของสายเนี่ย มันก็เกิดออกมาเป็นปัญหาได้หลายรูปแบบนะครับ ที่สำคัญเลยเนี่ยคือเรื่องของ timing ในการตอบสนองความถี่ หรือว่า dynamic นะครับ ที่มันจะมีความเหลื่อมล้ำกัน ซึ่งถ้าเกิดว่ามันมีความเหลื่อมล้ำที่แตกต่างกันมากๆเนี่ย ตั้งแต่สายไฟ AC มาที่สายสัญญาณจนถึงสายลำโพงเนี่ย ปัญหาที่จะตามมาเนี่ยมันก็จะกระทบในเรื่องของ tonal balance ของเสียง น้ำหนักเสียง รวมถึงมิติเสียงด้วย ข้อดีของการใช้สายแบรนด์เดียวกันเนี่ย ก็คือความสอดคล้องกันของเสียงเนี่ย ก็จะมีมากกว่านะครับ หรือที่เรา อาจจะเคยได้ยินว่า เสียงมันส่งเสริมกันและกันนะฮะ ก็คือพูดง่ายๆว่าความถี่ที่มันซ้อนทับกันเป็นหนึ่งเดียวเนี่ย มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเสียงเนี่ยมันมีความหนาแน่นขึ้น ฟังแล้วเต็มอิ่มขึ้น มีน้ำหนักมากขึ้นนะครับ รวมถึงความชัดเจนก็จะมากขึ้นไปด้วย ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันต้องไล่มาตั้งแต่ต้นทางก็คือสายไฟ AC นะครับ มาจนถึงสายสัญญาณแล้วก็สายลำโพงนะฮะ ถ้าเกิดว่าต้นทางไม่ดีแล้วเนี่ย การที่เราไป เน้นที่ปลายทางหรือกลางทางเนี่ย มันก็อาจจะให้ผลลัพธ์ที่ไม่ดีเท่าที่ควร ที่สำคัญเนี่ย ต้องไล่มาตั้งแต่ต้นทางก่อน คือสายไฟ AC นะครับ ถ้าเกิดต้นทางมาไม่เต็มที่เนี่ย การที่ไปเปลี่ยนปลายทางเนี่ย บางทีผลลัพธ์มันก็ไม่ชัดเจน หรือว่าอาจจะไม่ช่วยอะไรเท่าที่ควร พูดถึงสายที่ ผมเอามาแนะนำวันนี้นะครับ ก็คือ Life Audio รุ่น LD5 Mark II ซึ่งเป็นอนุกรมที่ประกอบด้วยสายไฟ สายสัญญาณแล้วก็สายลำโพงนะฮะ ทางคุณหน่อยที่ออกแบบเนี่ยเขาก็ดีไซน์มาให้สายรุ่นนี้เป็นสายที่ราคาจับต้องได้นะครับ ในราคาที่ประสิทธิภาพเนี่ย มีความคุ้มค่านะครับ โทนเสียงรวมๆเนี่ยก็คือเป็นสายที่มีบุคลิกความสะอาดของเสียง ความชัดเจน ความเคลียร์ แล้วก็ core เทคโนโลยีที่สำคัญเนี่ยก็คือ FBE หรือว่า Frequency Balance Evolution นะครับ ก็คือการใช้ตัวนำเนี่ย ต่างขนาดต่างชนิดมาผสมผสานกันเนี่ยเพื่อให้เสียงเนี่ย ได้ความเป็นอุดมคติตามที่ผู้ออกแบบตั้งใจ นี่นะครับ อันแรกตัวนี้ก็คือ สายไฟ รุ่น LD5 Mark II นะครับ ก็สังเกตว่า ตัวสายเนี่ยมีขนาดค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็ ตัวปลั๊กเนี่ยก็จะชุบด้วยโรเดียมนะครับ นี่ก็คือสามารถใช้ได้เป็น ต้นทางของ system เลยก็ได้นะฮะ นี่ฮะตัวนี้เป็นสายสัญญาณเส้นนี้ความยาว 1 เมตรนะครับ เป็น RCA นะครับ สุดท้ายเนี่ยก็คือ ตัวสายลำโพง LD5 Mark II เช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้ก็คือมีความพิเศษตรงที่ว่า จะแยก สายของ เฟสบวกกับเฟสลบเนี่ยออกจากกันเป็นคนละเส้นด้วย ซึ่งก็จะช่วยในเรื่องของการลดสัญญาณรบกวนลงได้อีกนะครับ มาพูดถึงเสียงเนี่ย ที่ได้จากการใช้งานสาย LD-5 MKII ทั้งเซตนะฮะ โดยรวมเนี่ยจากที่ผมบอกไปว่าสายเนี่ย มันให้เสียงที่เคลียร์ชัดเจนแล้วก็สะอาดนะครับ การนำมาใช้ร่วมกันเนี่ย มันก็ไม่ได้ทำให้เสียงเนี่ยมันมีความ สว่างหรือเจิดจ้ามากเกินไปนะครับ มันกลับกลายเป็นว่า ทำให้เนื้อเสียงเนี่ยมีความอิ่มขึ้นเข้มข้นขึ้นไปอีก รวมถึงรายละเอียดโฟกัสที่มีความนิ่งแล้วก็เต็มอิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับใครที่ใช้ชุดระดับเริ่มต้นนะครับ การเอาสายเป็นเซตเดียวกันแบรนด์เดียวกันไปใช้ใน system เนี่ยมันก็จะมีข้อดีที่ผมบอกมาตอนต้นเนี่ยเสริมให้กับชุดของคุณนะครับ โดยที่คุณอาจจะไม่จำเป็นจะต้องไป เล่นสายที่มันราคาแพงกว่าเครื่องมากๆก็ได้ แต่อาศัย ความกลมกลืนกันของการใช้สายรุ่นเดียวกัน แบรนด์เดียวกันเนี่ยเข้ามาแทนนะฮะ ส่วนเรื่องของการอัปเกรดในอนาคตก็อยากจะฝากไว้นิดนึงว่าถ้าคุณ happy กับการใช้สายที่มันเป็นแบรนด์เดียวกันทั้งเซตเนี่ยการอัปเกรดในอนาคตเนี่ยผมอยากจะบอกว่าสิ่งที่ควรเริ่มต้นก่อนก็คืออัปเกรดส่วนที่เป็นสายไฟ AC นะครับ ก็อย่างที่บอกไว้ว่ามันเป็นส่วนที่ต้องให้ความสำคัญก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ แล้วจากนั้นเนี่ยคุณก็ค่อยอัปเกรดส่วนอื่นตามมาทีหลังได้